ครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ หลายหลายวันแล้วนะครับ ที่ลุงพลไม่ได้มานั่งคุย วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ตอนสมัยเด็กๆ ตอนนั้นลุงพล ก็ เจอกับตัวเอง สมัยที่เรียนอยู่ที่ประภัสสรนะครับ เป็นโรงเรียนใหญ่ โรงเรียนหนึ่งที่ในอดีตประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว 50 กว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็ประมาณ 8 ขวบ อยู่ในจังหวัดชลบุรี ซึ่งอยู่ใน เป็นโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชลบุรีติดกับประมาณเลย หนองมนไปนิดนึง ตรงนั้นก็เรียกเขตหนองมนประภัสสรนะครับสมัยนั้นก็ยังมี เครื่องบิน ของอเมริกันเนี่ย B-52 จำได้นะครับ ก็ยังอยู่ที่สนามบินอู่ตะเภาบินและได้ยินเสียงเป็นสมัยยุคสงคราม เริ่มจะเวียดนามเริ่มจะเลิกทำสงครามนะครับ ตอนนั้นสงครามในเวียดนามกำลังฮือฮา นี่ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะมาคุยเรื่องประสบการณ์การที่เราไปเจอในกับตัวเองนี่คือเราเป็นเด็กอะแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ไปเล่นชิงช้าอยู่ที่โรงเรียน ประมาณช่วงเย็นๆประมาณสัก5-6 โมง แล้วก็ตกจาก ชิงช้า จนแขนและกระดูกเนี่ย ข้างซ้ายเนี่ยหลุด ปรากฏว่าพาไปโรงพยาบาลเนี่ย หมอเขาไม่สามารถจะต่อได้ แล้วก็ จะเข้าเฝือกคนสมัยนั้นยุคนั้นก็ยังไม่มีเฝือกก็จะตัดนะครับ เข้าต่อเข้าไม่ได้ สุดท้ายก็มีคนที่ชลบุรีนะครับ ที่อยู่ในโรงพยาบาลเขาแนะนำไปรักษากับหมอน้องหมอน้องในเขตบ้านบึงเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ เป็นหมอบ้านเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการรักษาแบบโบราณเขาเรียกว่าน้ำมันเลียงผานะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการปัดแล้วก็เป่าโดยใช้คาถาอาคมในสมัยก่อน แต่ในสมัยนั้นเนี่ยลุงพลโชคดีอย่างว่าเป็นน้ำมันเลียงผาของแท้ เพราะธรรมชาติของเลียงผาเนี่ยเวลาตกจากหน้าผาเนี่ย ก็จะเอา ลิ้นของตัวเองเนี่ยเลียตามกระดูกนะครับที่ขาหักมันก็จะลุกขึ้นวิ่งได้อีกมันก็เป็นเรื่องสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ทีนี้ว่าการที่เราจะไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์แล้วก็ เวทมนต์คาถาอาคมนี่มันก็เป็นเรื่องที่ ต้องเจอกับตัวเอง ทีนี้ลุงพลเนี่ยพอเจอกับตัวเองปั๊บเนี่ยไอ้จะไม่เชื่อมันก็ไม่ได้นะครับ สิ่งนี้อย่างดังที่เราจะเข้าไปทางศาสนาพุทธที่องค์สมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเนี่ย คือเรื่องเกี่ยวกับอิทัปปัจจตาเนี่ยกฎอิทัปปัจจตาเนี่ยบ่งบอกถึง สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีก็คือสิ่งที่มันไม่เห็นเนี่ย ไม่สามารถใช้ตาเปล่าดูและเห็นรูปร่างหน้าตา ของสิ่งมหัศจรรย์เนี่ย โดยที่นักวิทยาศาสตร์จนปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่สามารถวิเคราะห์ออกมา แล้วก็วินิจฉัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ลุงพลเนี่ยเจอกับตัวเอง พอแขนหักปั๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ไม้ไผ่เนี่ย แล้วก็พันแขนกับผ้านะครับ แล้วก็จะเอาใบพลูมาโปะรอบก็พัน แล้วก็ใช้น้ำมันเลียงผาทา ปรากฏว่าคืนหนึ่งที่ลุงพลไปกลับไปบ้านแล้วไปนอนเนี่ย มันจะรู้สึกด้วยตัวเองนะครับ กระดูกเนี่ยมันจะวิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับมีอะไรไปดูดตึ๊บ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 วิ่งเข้าหา อันนี้คือความเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวลุงพลเอง จึงมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังในคนปัจจุบันนะครับ เพราะว่าสิ่งแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นในยุคแต่ก่อนเนี่ยมันมีการรักษาแบบโบราณเนี่ยต้องใช้เวทมนต์แล้วก็ไสยศาสตร์ แล้วก็สามารถที่จะรักษาได้ ก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับ แล้วลุงพลก็ไม่ใช่เป็นคนแรกนะครับ ที่ไปรักษากับหมอน้อง หมอน้องนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอบ้านบึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสี่แยกบ้านบึง ถ้ามาจากกรุงเทพปั๊บเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายสี่แยกบ้านบึง ในสมัยนั้นเนี่ยในบ้านบึงเนี่ยเขาจะเลี้ยงเป็ด แล้วก็ชลบุรีนะครับ เลี้ยงเป็ด เป็ด เป็ดไข่เนี่ยนะครับ แล้วก็นำไปขายตามท้องตลาด ก็เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งนะครับ ที่มีเป็ดเยอะ ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเล่าไม่เยอะเพียงแต่บอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยพระเจ้าก็ตรัสนะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่มันยังมี มันที่คุณพลไปเปรียบเทียบเนี่ยมันก็ยกตัวอย่างเยอะแยะครับ อย่างยกตัวอย่างชัดๆเลยเนี่ยลม เราก็ไม่เห็นตัวลมมีตัวมีตนไหม แต่ถามว่าเราสัมผัสได้ไหม อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบนะครับ ให้เห็นชัดๆ เราไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ลมก็จะพัดเรา เรามองไม่เห็นลม ลมมีตัวตนหน้าตาเป็นตัวเมียตัวผู้เราก็ไม่รู้ แต่มันมี สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าไม่มี แต่มันก็ยังมีอยู่ ดังที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเนี่ย เราก็มานั่งวิเคราะห์นะครับ สิ่งที่เราไม่เชื่อ แต่มันเกิดความมหัศจรรย์ เกิดอิทธิฤทธิ์ มันก็ยังมีอยู่ แล้วเรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นทุกประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือจะเป็นศาสนาอิสลาม หรือเป็นศาสนาคริสต์ มันก็มีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวของมัน แต่เป็นสิ่งที่แม้แต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่ผลิตเป็นผู้ค้นคิดอะตอมแล้วก็โมเลกุลนะครับ การแตกกระจายนะครับของสสาร จึงเกิดเป็นปรมาณูเนี่ย แล้วเป็นการทำอาวุธครั้งแรกของโลกที่มีการทำร้ายอย่างมากมายมหาศาลกับชีวิตสิ่งที่มีชีวิตนะครับนั่นก็คือระบบนิวเคลียร์ อันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อันนั้นก็คือการเกิดจากอจินไตยนะครับ ไสยศาสตร์ก็เป็นอจินไตย อจินไตยเป็นโดยรวมเนี่ย คือหมายความว่าสิ่งที่มนุษย์ทำก็เป็นอจินไตยได้ อย่างวัตถุออกฤทธิ์เนี่ยก็เป็นอจินไตยโดยตัวมันเอง อย่างกฎกรรมฐานดินประสิว มนุษย์เป็นผู้ค้นพบแต่ถามว่ามันมีคุณภาพลักษณะ ของสภาพของฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมเนี่ย มันมีปฏิกิริยาทางเคมี ซึ่งไม่มีใครไปสวดมนต์ไปท่องคาถาแต่มันก็สามารถที่จะแตกตัวกระจายอะตอมออกมา อันนี้ก็คือความเป็นจริง ก็เลยอยากจะให้ กลับไปพิจารณานะครับก่อนที่เราจะคิดอะไรออกมาพูดอะไรออกมา สิ่งที่พุทธเจ้าตรัสเนี่ยถ้าเราไม่ได้ศึกษาแล้วก็ไม่เรียนรู้ให้ลึกซึ้งไม่คิดแล้ว พิจารณาให้ละเอียดเนี่ย เราก็จะ ไม่ได้เดินตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือหมายความว่าเราไม่เข้าใจเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาการเดินสายกลางเพราะฉะนั้นการเดินสายกลางเราจะไปสรุป ฟังหูซ้ายเราก็ต้องฟังหูขวาเราก็ต้องมาสรุปด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ เพราะเรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมหรือไสยศาสตร์เนี่ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ศึกษาไม่ใช่ไม่ได้ศึกษานะครับก่อนที่จะไปตรัสรู้เนี่ยท่านก็ไปศึกษา กับอารามดาบสและอุทกดาบสแล้วก็ เวทมนต์คาถาอาคมต่างๆนะครับ ไสยเวทพระเจ้ารู้หมดแต่ถามว่า ท่านนำมาใช้งานจริงๆจังเมื่อแรกมาใช้นะครับก็ถือว่า มันเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์เป็นเรื่องของบุญญาธิการเป็นเรื่องของการสะสม กรรมดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาที่ช่วยเหลือ แม้แต่คนโบราณนะที่เคยพูดนะครับว่าเด็กทารกที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีแม่ซื้อแม่ซื้อก็คือจะติดตามหรือว่ามีพระประจำวันเป็นพระประจำตัว อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ เราต้องไปหารู้ตัวเองแล้วก็ไปพิจารณาแล้วไปค้นคว้า นะครับแล้วเรื่องแบบนี้พระเจ้าตรัสมันต้องรู้ได้ด้วยปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตน อันนี้ก็คือความเป็นจริง ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปวันนี้ขึ้นมาแล้วตัวลุงพลเองเนี่ยที่โดนมาเนี่ยก็คือแขนข้างซ้ายเนี่ยกระดูกมันหลุดไปเนี่ย โรงพยาบาลก็จะบีบ ติดเนื้อข้างบนกับเนื้อข้างล่างติดกันเนี่ยแต่กระดูกไม่สามารถจะวิ่งกัน ก็ต้องไปหาหมอโบราณหมอที่ไสยศาสตร์เนี่ยหมอน้องเก่งครับ ปัจจุบันนี้หมอน้องจากชีวิตจากไปตั้ง เกือบ50 ปีแล้ว เพราะตอนนั้นที่ลุงพลไปหาเนี่ยหมอน้องก็อายุประมาณสัก60 กว่าแล้ว ถ้าอยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นร้อยนะครับ100 กว่า ก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปวันนี้เอาแบบประบอกเพราะว่าที่ลงคลิปวันนี้ก็เพื่อพี่เอาไปพิจารณาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ฟังแล้วไปพิจารณาดู เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อากาศเป็นไฟเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเนี่ยมันเป็น อจินไตยเป็นธาตุสี่ อิทธิฤทธิ์ แม้แต่ไฟกันนะมันร้อนมันก็เป็นอจินไตยมันก็ร้อนในตัวไม่มีใครไปสวดมนต์ไปท่องคาถามันก็ร้อนในธรรมชาติ แต่ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส คือให้เราเดินตาม สายกลางอย่างถูกต้อง เห็นแล้วก็วาง ครับ วางแล้วก็เฉย มี พรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณาอุเบกขา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินฝ่าความคิดแล้วก็ไม่ต้องไปติดตามหมายความว่าเรื่องบางเรื่องเราไม่ต้องไปติดตามไม่ต้องตามเกิดมา10ภพ10ชาติมันก็ไม่สามารถจะติดตามได้ ให้เพียงรู้แค่ช่องออกจากสังสารวัฏออกจากการเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นในพุทธกาล วันนี้ลุงพลมาพูดเนี่ยไม่เยอะนะครับว่าเพียงแต่ว่าอยากจะให้ ทำความเข้าใจนะครับว่าที่ลุงพลพูดออกไปเนี่ยติได้นะครับชมได้ถ้าเกิดว่าลุงพลพูดแล้วพิจารณาผิดพลาดเนี่ยก็ ผู้รู้เอามาอธิบายแล้วก็ลุงพลรับฟังความคิดเห็นกับและไม่ไปจัดการทางความคิดก็ให้ ผู้ชมผู้ฟังนะครับกลับไปพิจารณานะครับลุงพลไม่ไปจัดการทางความคิดเพราะประชาธิปไตยทางความคิดแบบเดียวกับศาสนาพุทธ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้บังคับนะครับว่าใครจะมาเชื่อ ใครจะมาศรัทธาหรือไม่มาศรัทธาหรือมาเป็นสาวก คือมัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายกลาง แล้วแต่ความสมัครใจ และก็ความถูกต้องในการใช้ปัญญาและความคิดอย่างที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสศีลสมาธิปัญญา นะครับคือเรื่องใหญ่ศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ระบุนะครับว่าคนอิสลามไม่มีศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ระบุนะครับว่าคนศาสนาคริสต์จะไม่มีศีล ไม่มีศีลสมาธิปัญญาทุกชาติทุกภาษาถ้ามีสลายตนะ มีกระตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมีกระดูกมีผิวหนังมีขนมีตามีเล็บก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ บางคนนี่นับถืออิสลามแต่เขาสามารถที่จะบรรลุธรรมโดยแบบของเขานะครับแต่เขาไม่รู้นะครับเขาปฏิบัติไปตามไปตรงกับมรรคมีองค์แปด ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแม้กระทั่งศาสนาคริสต์ก็เหมือนกันเขาก็สามารถที่จะตรัสรู้ได้ ตามแบบของพุทธแต่เขาไม่รู้นะครับที่เขาทำอาจจะ เขาอาจจะไปคิดว่าเป็นแบบของเขาแต่จริงๆแล้วบางทีมันตรงกับมรรคมีองค์แปดมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้ ตาม มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางอย่างถูกต้องเอาละครับวันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งคลิปไม่ยาวนะครับสาธุครับ